สวัสดีครับ วันนี้จะมาบันทึกกระเป๋าใบใหม่ที่สั่งมานะครับผมจะเป็นของแบรนด์ Lenovo นะครับ กระเป๋าใส่โน้ตบุ๊กจะเป็น Lenovo ThinkPad อ่า สิบห้าจุดหก นิ้ว Basic Backpack นะครับ ประมาณนี้ น้ำหนักจะค่อนข้างเบานะครับ ผมหาข้อมูลจากเว็บประมาณ สามร้อยหกสิบ กรัม เดี๋ยวรายละเอียดยังไงเดี๋ยวผมเอาไว้ใต้คลิปเนาะ ตัว ด้านหน้าก็เรียบๆนะครับผมจะมีตัว คำว่า ThinkPad อยู่ตรงนี้พร้อมกับจุดสีแดงๆเนาะ แล้วก็ ตรงกระเป๋าตัวด้านหน้าก็จะมีนี่เป็นเป็นซิปสีแดง รูทางเดียวครับผมข้างในก็ ลึกๆเข้าไปเนาะ ไม่มีช่องใส่ปากกานะครับ อันนี้ขอแจ้งไว้ก่อน มันจะมีอีกตัวหนึ่งหนักห้าร้อยกว่ากรัมแต่ว่ามันจะหนักกว่า แต่ก็จะมี ช่องให้ใส่ของใส่ปากกาอะไรได้ แต่อันนี้ มันเป็นตระกูล ThinkPad ส่วนใหญ่มันก็เน้นเบาๆเนาะ อันนี้จะเป็นตัวหูหิ้วนะครับ หูหิ้วก็ ประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นสายนะครับ สามารถปรับระดับได้ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวซับ ประมาณนี้ โอเค มาดู ด้านในกันบ้างนะครับ จะมีช่องแค่สองช่องนะครับผม ด้านจะมีด้านหน้ากับตัว เป็นกระเป๋าเมน ซิปทางเดียวนะครับผม สังเกตว่าตรงนี้จะเป็น ตุ่มสีแดง เอกลักษณ์ของ ThinkPad แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นเป็นตุ่มสีดำนะครับ ซิปมี ตัวเดียว รูดก็รูดทางเดียว รูดไป ปึ๊บ พอเปิดขึ้นมา โอเค ประมาณนี้ อันนี้น่าจะใส่ ตัว ThinkPad ให้เกือบทุก น่าจะทุกรุ่นเลยครับผม มันยังกว้างอีก มีพื้นที่ มีพื้นที่กว้างอีก แล้วก็ตรงนี้ก็ นี่ค่อนข้างจะกว้าง แต่ว่าอันนี้ผมเอาใส่ตัว ThinkPad เอ็กซ์ วัน Carbon เนาะ มันเบา โดยรวมกับอันนี้ก็ถือว่าเบาครับผม แต่ยังไม่ได้ใส่ตัว สายชาร์จนะ แต่ว่าผมมีสายหัวชาร์จ Type C อยู่ น้ำหนักมันก็จะเบา มาดูด้านในกัน นี่ ถ้าเกิดยกเอาคอมออกใช่ไหมตัวนี้จะเป็นตัว แถบเวลโครนะครับ ถ้ายกคอมออกไป อึ๊บ นี่ด้านใน ก็กว้างๆนะ ใส่เข้าไปได้ลึก แล้วก็เป็นช่องกลาง ตรงนี้ช่องกลาง แล้วมันจะมี กระเป๋าช่องแยกให้อีกนิดหนึ่งตรงนี้ เพื่อใส่พวก เอกสารอะไรนะครับ ประมาณนี้เห็นกันไหม นี่แค่นี้ครับ นี่หนึ่ง สอง แล้วก็ช่องใส่ สาม อาจจะประยุกต์เอา แท็บเล็ตมาใส่ช่องนี้ก็ได้ ช่องนี้จะได้ใส่พวก สายชาร์จนะครับผม โดยรวมก็ ดีนะ ไซส์มันค่อนข้างจะ เล็ก เรียกว่าเป็นกระเป๋าแบบโน้ตบุ๊กแบบ compact size ก็ถ้าเกิด ตัว เอ็กซ์ วัน Carbon ก็น้ำหนักเบาอยู่ประมาณโลหนึ่ง บวกกับอันนี้ก็ ผมว่าใส่พกพาแบบไปทำงานก็ได้ครับ ประมาณนี้ครับ ดูภาพไกลๆ ปึ๊บ โอเค ครับ ขอบคุณครับ